สวัสดีครับผมร้านดาวรุ่งเจริญแทรกเตอร์ครับ ร้านตั้งอยู่บ้านนาเชือกตำบลหนองแปนอำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ เบอร์โทร 087-954-3225 ครับผม วันนี้มีรถเข้าใหม่นะครับ จะมารีวิว L3608 ตัว DT นะครับ มาพร้อมอุปกรณ์ 3 ชิ้นนะครับ มีโรตารี่ใบดันหน้าและก็ผานพวนนะครับผม เดี๋ยวมาดูรอบคันกันเลยครับ รถคันนี้ปี 54 นะครับ เดี๋ยวมาดูชั่วโมงทำงานกันครับ ชั่วโมง ทำงาน 1,546 ชั่วโมงเองนะครับผม ลูกค้าท่านใดกำลังมองหารถ เอาไปไว้ใช้งานนะครับ รถพร้อมใช้งานเลย ได้ยางหน้าใหม่นะครับผม ทั้งสองข้างนะครับ ซ้ายขวายางหน้าใหม่ ยางหลังก็เพิ่งเปลี่ยนนะครับ ได้ 90% เลยยางหลังนะครับผม ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับยางหลังนะครับผม ยางสวยๆเลยทั้ง4เส้น หลังคาไม่แตกนะครับ รถคันนี้เครื่องเกียร์เดิมมากนะครับผมปั๊มดี รถไม่เคยผ่าท่อนนะครับ เราปรับสภาพ ชุดใบมีดและก็เก็บสีล้อนะครับผมและก็เก็บสีท้ายนะครับ อย่างฝากระโปรงก็สีเดิมนะครับ เป็น L3608 นะครับ ตัว DT นะครับผม สภาพ สวยๆเลยทีเดียวนะครับ สภาพเจ็บสภาพสวยเหมือนใหม่เลยครับผม ให้ลูกค้าดูเลยนะครับ กล่องเครื่องมือก็ สวยๆเหมือนเดิม ไฟเลี้ยว รถคันนี้ เครื่องเดิมๆนะครับ เครื่องไม่เคยแกะเลยนะครับ มาร์ค QC จุดเดิมนะครับ เครื่องแห้งๆนะครับผม ปั๊มไม่เคยถอด ไม่มีรั่วซึมนะครับ แห้งๆเลย รถคันนี้ไม่เคยผ่าท่อนเลยนะครับ เดิมๆเลย ไม่เคยโดนประแจเลยนะครับน็อตไม่เคยเดินเลยเดิม เลยนะครับผม เดิมๆ พวกเบรกคลัตช์ ไม่หลวมนะครับเหยียบแน่นๆเลย สภาพ สวยเลยทีเดียว ไม่มีตาช้างนะครับ ผานก็ตาช้างนะครับ DH 225 E KB พันนะครับผม ใบสวยนะครับใบดีไม่แตกนะครับผม เดี๋ยวมาดูท้ายนะครับ เพลาเต็มนะครับ เพลาปั่นยังเต็มเลย ซิลล้อหลังไม่รั่วนะครับแห้งๆเลย ไฟท้ายก็เดิมๆไม่แตกนะครับ ผานพวนผานห้านะครับตาช้างนะครับ รถไม่เคยผ่าท่อนเลยนะครับ ไดก็เดิมนะครับไดสตาร์ทก็เดิม เครื่องก็สวยๆอยู่เลยนะครับ ซิลล้อหน้าก็ไม่รั่วนะครับ ลูกหมากเราเปลี่ยนใหม่ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับผม แน่นๆเลยนะครับ ตัวสลักคานล่างนี่ก็คานไม่มิดเราก็เปลี่ยนแบบแน่นๆเลยนะครับไม่โยกเยกนะครับผม ขี่ไปไม่มีเสียงดังเลยนะครับ ยางหน้าใหม่นะครับผม ฝากระโปรงสีเดิมนะครับ ฝากระโปรงสีเดิม ไม่มีตาช้าง เดี๋ยวมาดูโรตารี่นะครับ โรตารี่ก็ตาช้างนะครับ บันโรตารี่ก็พอได้ครับ ไม่ถึงกับเยอะนะครับ RX 163นะครับผม DS นะครับผม ก็พร้อมใช้งานเลยนะครับโรตารี่พร้อมยอยนะครับแถมยอยให้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวมาดู ระบบการทำงานกันเลยครับ มาดูระบบ การทำงานกันเลยครับ เอาเลยสตาร์ทเลย เครื่องแน่นๆนะครับ เอาใบมีดขึ้นเลย ใบมีดขึ้นเร็วลงเร็วนะครับผม เดี๋ยวมาดูผานนะครับ เอายกเลย ไม่ได้เร่งเครื่องนะครับผม หางก็ขึ้นเร็วลงเร็วนะครับ หางไม่ตกเลย เอาวิ่งเลย ท่านใดกำลังมองหารถ L3608 ตัว DT นะครับมาพร้อมอุปกรณ์3ชิ้นนะครับ ผมร้านดาวรุ่งเจริญแทรกเตอร์นะครับผม ก็วิ่งก็ไม่ได้หอนเท่าไหร่นะครับก็เป็นเฟียงใหญ่เป็นธรรมดาครับคูโบต้าเป็นเฟียงใหญ่นะครับ วิ่งเลย ถือว่าธรรมดาครับผม ใบมีดไม่โยกเยกนะครับแน่นๆนะครับผม ลูกหมากก็แน่นๆนะครับ เราเช็คพร้อมใช้งานแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูระบบขับเคลื่อนสี่ล้อกันครับผม มาดูระบบขับเคลื่อนสี่ล้อกันครับเอาเลย สภาพสวยเหมือนใหม่เลยนะครับยางสวยสี่เส้นเลยนะครับยางหน้าใหม่นะครับยางหลัง 90% เลยนะครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อได้ปกตินะครับ ให้ลูกค้าดูอย่างชัดเจนเลยครับผม หางไม่ตกนะครับ เหยียบล็อกล้อหน่อย โอเค เดี๋ยวไปดูด้านโน้นนะครับ ดูนะครับขับเคลื่อนสี่ล้อได้ปกตินะครับ ถอยพอแล้วเดี๋ยวดอกยางหมด เดี๋ยวมาดูหม้อน้ำกันนะครับแล้วก็ที่เติมน้ำมันเครื่องกันนะครับ ตัวนี้เราก็เปลี่ยนใหม่ให้นะครับผม จะได้ปรับง่ายนะครับ ปรับให้ปรับง่ายๆนะครับผมเปลี่ยนใหม่ทั้งสองข้างเลย นะครับ เครื่องเดิมๆแห้งๆนะครับไม่มีรั่วซึมนะครับผม มาดูหม้อน้ำกันครับ อ๋อ ดูน้ำนะครับ ครับน้ำไม่ดันนะครับไอ้ที่น้ำมันกระเด็นกระเด็นอยู่นี่มันคือ รถมันสั่นสะเทือนนะครับ โอเค มาดูที่เติมน้ำมันเครื่องนะครับ แห้งๆเลยนะครับผม ไม่ไอไม่พ่นนะครับผมโอเคเครื่องก็สวยนะครับ เดิม โอเคนะครับ รถสวยๆพร้อมใช้งานนะครับผมปรับสภาพ เฉพาะช่วงล่างนะครับ ยางใหม่ยางเกือบใหม่เลยนะครับ ยางหน้าใหม่ครับยางหลัง สภาพ 90% ครับผม มาพร้อมอุปกรณ์3ชิ้นนะครับ ตาช้างหมดเลย ลูกค้า เปลี่ยนอุปกรณ์ได้นะครับ ไม่อยากได้โรตารี่เป็นที่จัดหญ้าได้นะครับผม ที่จัดหญ้าเราให้ของใหม่เลยนะครับ ถ้าลูกค้าอยากได้ที่ตัดหญ้า นะครับผม 1.20 เมตรนะครับ เปลี่ยนได้ครับไม่เอาโรตารี่เอา ที่ตัดหญ้าใส่ก็ได้นะครับผม ย้ำอีกทีนะครับรถคันนี้ปี54นะครับ ชั่วโมงทำงาน 1,546 ชั่วโมงครับ ราคาอยู่ที่ 310,000 บาทนะครับผมไม่ไกลส่งฟรีนะครับ ไม่เกิน 400 กิโลเมตรแรกส่งฟรีนะครับผม หรือลูกค้าอยากมาดูรถก็ได้นะครับร้านตั้งอยู่บ้านนาเชือกตำบลหนองแปนอำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ เบอร์โทร 087-954-3225 ครับผม ลูกค้าไม่สะดวกมานะครับอยู่ทางไกล สอบถามรายละเอียดหรือจะจองทางออนไลน์ก็ได้นะครับโทรศัพท์มาถามได้นะครับผม ฝากกดติดตามด้วยนะครับทางร้านมีคลิปให้ดูเรื่อยๆครับผม ร้านดาวรุ่งเจริญแทรกเตอร์กับสวัสดีครับ